โปรแกรมจิตสมองเงินล้าน ดึงดูดเงิน ฟังได้ทั้งเช้าและเย็น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันจด ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆ ด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉัน คือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆ ด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉันคือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันจด ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉันคือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันจด ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆ ด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉันคือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันจด ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆ ด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉันคือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกชีวิตและกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีความสำเร็จทางการเงิน ฉันเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันคิดการใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีสมองเงินล้านในการหาเงิน ฉันทำงาน เพราะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำ ฉันมีรายได้มากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ เงินทำงานให้กับฉัน และดึงดูดเงินมาให้ฉันมากมายมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆอยู่เสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตของฉันได้ ฉันทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจนของฉัน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมเงินในทุกๆวัน ฉันเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตลอดเวลา ตลอดทุกวินาทีทุกชั่วโมง ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินของฉันเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตง่ายๆ ด้วยความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีโอกาสด้านการเงินที่ดีอยู่เสมอๆ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาทางการเงินและชีวิตของตัวฉันเอง ความตั้งใจของฉันคือฉันเล่นเกมทางการเงินเพื่อที่จะเอาชนะ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันรวยได้จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวของฉันเองและชีวิตผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ทำให้ฉันได้รับเงินจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ สบายๆ เงินต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมั่งคั่ง ฉันเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน